ขอโทษนะคะ ขอเวลาหนึ่งนาทีเล่นเกมกันแป๊บนึงได้ไหมคะ เอ๊ะคุณเจ้าชื่ออะไรคะ
ผู้ผาครับ
ภูผา เรียนหนังสือหรือว่าทำงาน
อันนี้เพิ่งกลับจากเรียน
อ๋อเหรอเรียนอะไรอ่ะ
พี่บ้าง
วิศวะเหรอ
จุฬาครับ
ป้า น่ารักป้าอยากจะเกิดช้ายี่สิบปี อ่ะโอเค พี่จะมีสัญลักษณ์ของคนพิการมาให้ภูผาเลือก ภูผาลองเลือกดูแล้วเดี๋ยวภูผาก็ลองทายดูนะว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไร อะไรอ่ะให้ทาย
ห้องน้ำคนพิการนะ
ใช่ มันง่ายเนอะว่าไหมคือถ้าเกิดว่ามีห้องน้ำอย่างนี้เนี่ยนะคะ ก็คือว่าคนพิการก็สามารถเข้าได้ แต่ก็จะบอกว่าห้องน้ำคนพิการอันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือว่าเขาไม่ได้ทำมาให้คนพิการใช้หรอกจริงๆแล้วคนไม่พิการก็ใช้ได้นะเพียงแต่ว่ามันต้องแบบว่า ให้เขาเรียกอะไรให้สิทธิ์เออให้สิทธิ์ของคนพิการใช้ก่อน เออแต่ถ้าเกิดคนไม่พิการก็ไปใช้ได้ถ้าไม่มีคนพิการใช้ เนื่องในวันแห่งความรัก ป้าก็มีกุหลาบมาให้ภูผาครับลูก
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมเล่นเกมขอให้ภูผามีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ ค่ะ กดติดตาม TikTok ป้าด้วยนะ ชื่อว่าแบ่งปันจากล้อหมุน
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปกับภูผาหน่อย